เห็นเขาแต่งงานกันทั่วไป สู้ข่มจิตใจ ไม่คิดจะมีคู่ควงเหนือดวงชีวัน ถึงมีใครๆก็ตาม ชอบมาถามสายัณห์ ว่าวันไหนเป็นวันโชคดี พบแฟนคนที่ถูกใจ ผมยังสร้างตัวกลัวยากจน เฝ้าแต่ดิ้นรน อยู่ด้วยเสียงเพลงดนตรี แล้วมีทำไม ผมมีแฟนเพลงเมตตา ช่วยรักษาแผลใจ ถ้าจะรักใครๆแน่นอน ขอคิดดูก่อนอีกนาน แล้วเราก็เป็นเช่นดอกดิน เต้นกินรำกิน ไม่หลงพะวง รักเธอ หรือทะเยอทะยาน นักเพลงคนจนอย่างเราต้องนอนหนาวมานาน แต่มีหญิงที่บ้านเหลียวแล หญิงนั้นคือแม่คนเดิม ผมยังสร้างตัวกลัวยากจน เฝ้าแต่ดิ้นรน อยู่ด้วยเสียงเพลงดนตรี แล้วมีทำไม ผมมีแฟนเพลงเมตตา ช่วยรักษาแผลใจ ถ้าจะรักใครๆแน่นอน ขอคิดดูก่อนอีกนาน แล้วเราก็เป็นเช่นดอกดิน เต้นกินรำกิน ไม่หลงพะวง รักเธอ หรือทะเยอทะยาน นักเพลงคนจนอย่างเรา ต้องนอนหนาวมานาน แต่มีหญิงที่บ้านเหลียวแล หญิงนั้นคือแม่คนเดิม